ของพุทธนี่ก็ทาสแมวเหมือนกัน
ของผมทาสแมวของผมนี่มี
อ่า สกอตติ
สี่ตัว
สกอตติชไหม
Scottish Fold
เออสี่ตัวเลยเหรอ
ครับ สี่ตัว
เหรอ
ของพี่เชานี่
กาฟิลไหมกาฟิล
กาฟิลมี
อ่า
แมวสีส้ม
แพงไหมพุทธ
ก็หลักหมื่นนะพี่เชาเออ
กาฟิลเหรอ ถ้าสมมติเราเลี้ยงมาเป็นสีส้มใช่ไหม
สีส้มก็ลายเหมือนแมวกาฟิลเลย
อ่าครับผม
ชื่อว่าแฮปปี้
แถวบ้านพี่คือพี่อะตัวพี่ที่บ้านไม่ได้เลี้ยงแต่ว่า
ข้างบ้านเลี้ยง
ข้างบ้านรอบละแวกบ้านพี่เขาเลี้ยงหมด
อ๋อเลี้ยงหมด
ใช่เขาแต่ว่าเขาก็คือเขาก็จะมาทัวร์นะ
อ่ะฮะ
คือกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมาทัวร์ตามบ้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยวเล่นบ้านของพี่เชา
ใช่บางวันก็มาจับหนูให้ก็ดี
เฮ้ยสุดยอดนะ
เออมีความสุขนะบางทีแบบเราเห็นแบบเฮ้ยแมวบ้านเพื่อนข้างบ้านอ่ะมันวิ่งไล่จับหนูแล้วก็เห็นว่าจับได้จริงๆเลยอ่ะ
สุด มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ้างไหม
มี
ยังไงพี่
นอนบนรถเปิดประทุน
โอ้โหหลังคา
นี่หลังคาผ้าใบ
หลังคาโอ้โห
หลังคาผ้าใบเปิดได้ไงไอเราก็ปิดไว้ตอนคืนนะฮะแล้วก็หลังคาก็ตกประมาณถ้าอารมณ์อะไรเนี่ยก็ประมาณแสนกว่าบาท
ครับ โอ้ยแพงนะ
ใช่ไอเราก็เห็นว่ามันกัดหนูให้เรา
หลังคาผ้าใบ เออ
มันก็ขึ้นไปนอนบนหลังคา
ปล่อยนอน
ไอเราก็ยินดีไง
น้องก็คงอยากจะนอนรถแพงๆ
อยากนุ่มๆเยี่ยวใส่หลังคารถ
เช้ามาเป็นไง <laughs> เขาบอกว่าแมวเนี่ยคือถ้าเกิดว่า
กูปวดหัวมาก
ถ้ามันได้ฉี่แล้วนะมันจะฉี่ซ้ำที่เดิมเป็นประจำเพราะว่ามันจำกลิ่น
ใช่ ปวดหัวมาก
ทุกวันนี้เป็นไง
ก็เราไปถามเขาว่าพี่ไอ้หลังคาตรงนี้เนี่ยไปทำความสะอาดแล้วนะ
เออ
ไอ้หลังคาเนี่ยมันก็ไม่ออกเว้ยพศ
กลิ่นไม่หาย
มันต้องไป coating เพิ่มอ่ะหมายถึงว่าเราต้องไปบริการพิเศษอ่ะ
หรือไม่เปลี่ยนหลังคา
ถูกต้อง
อืม
นะครับไปถามหลังคาแล้วแสนกว่าบาท
ครับ โอ้โห
วิธีการเราก็มันแพงมากเกิน
แล้วทำยังไง
เราก็เอาตุ๊กตาหมาดิเขาดูใน
อุ้ย YouTube เหรอ
YouTube อ่ะ
มันช่วยได้ใช่ไหม
เอาหมาเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยนะ
ครับ
ดุๆเลยอ่ะขึ้น
ตุ๊กตาหมานะ
รอตไวเลอร์เลยขึ้นไว้บนหลังคา
อ่า วิธีแก้
นอนสบายใจ สบายแล้ว
<laughs> แมวนอนสบายใจ
เราดิ
อ๋อเออโอเคนอนสบายใจ
สบายใจแล้วคืนนี้มันมีหมานะมันไม่มาแน่
โอเค
นะฮะ
ลุกขึ้นเป็นไงฮะ
รุ่งขึ้นเหรอ
ครับ
แม่งกอดหมาแล้วเว้ย
<laughs>
<laughs> แล้วเยี่ยวใส่อีกรอบ <laughs> โคตรรักแมวเลยอ่ะ น้อง
แล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ
ใช่
แมวข้างบ้าน แมวคิดถึงแมวที่บ้าน
เอาเหรอ
ครับ
ของพุดดี้เลี้ยงคือสี่ตัวสี่ตัว
สี่ตัว
ต้องนอนแอร์ไหม
นอนแอร์
นอนแอร์เหรอ
นอนแอร์
ก็ต้องเป็นห้องให้เขา
กลางวันก็ให้เขานอนแอร์เพราะว่าบางวันอากาศมันร้อนไง
อ่าฮะ อืม
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องขนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สวยฟู
สวยฟู
อ่าฮะต้องแบบมีเจ้าหน้าที่ดูแลไหมหรือว่าเราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษ
มีน้องแม่บ้านช่วยดูแลอยู่
อ่า
ใช่
ขนร่วงบ่อยไหม
คนล้วงตลอดเวลา
แล้วถ้าสมมติเป็นคนแพ้ทำยังไงอ่ะ
คนแพ้ก็ไม่ต้องเล่น
อ๋อห้ามก็คือจะมีอาการใช่ไหม
ใช่อย่างผมเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะพยายามไม่ฟัดมันมาก
อ่า
เพราะบางทีถ้าฟัดมันมากแล้วขนเขินอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบจามครับ
อยากเกิดเป็นแมวพี่พุฒจังเลย
โอ้ยจะดูแลอย่างดีเลยนะฮะ
นี่ได้ให้พี่พุฒฟัดด้วย
อาบน้ำบ่อยๆ
อาบน้ำโอ้แม่พุฒอาบน้ำบ่อยเหรอ
ขอฟัดพุงหน่อยก็ประมาณเดือนละครั้งครับพี่เชา
อ๋อ
ใช่
อาบเอง
พาไปอาบ
อ๋อพาไปอาบ
เคยลองอาบกันเองแล้วนะฮะที่บ้านคุณจงคุณจุ๋ยโอ้โหไม่ไหวฮะ
อ่า เป็นไง เลอะเทอะเลยใช่ไหม
เลอะเทอะเละเทะไปหมด
ต้องเป่าขนด้วยอะไรด้วย
ถูกต้อง
อ๋อตัดขนนะถ้าสมมติว่าไปที่ร้านก็ทำเสร็จทีเดียวเลย
ขนกระจุยตัดลงตัดเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราดูแลเขาเหมือนลูกแหละ
อ่า หนึ่งตัวค่าใช้จ่ายอะไรอาบน้ำ
ประมาณหลักร้อยนะครับ
หลักร้อย
ใช่
800อะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่รวมๆหลายตัวก็โอเคอยู่นะ
8 3 2 8 4 32 ครับผม
แต่อาบไม่พร้อมกันเราก็ทยอยสลับสลับกันไปอาบ
อ่า
ครับ
อ่ะชาติหน้าพี่คงเกิดเป็นแมวนะเพราะพี่ชอบอาบน้ำไง
เออเป็นแมว แมวนี่เป็นสัตว์ที่สบายมากนะไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่
วันๆกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
อ่าฮะ อืม
ของผมนี่แยกบ้านเลยนะ
อืม อ่าเหรอ
ไม่ให้มาบ้านใหม่เลยเพราะว่าแมวกับโซฟานี่เป็นไรไม่รู้
เออใช่มันขวนป่ะ
พามาบ้านใหม่ปุ๊บนี่คือปีนขึ้นโซฟาแล้วก็จะลับเล็บตลอดเวลา
อืม อ่า
นะฮะโซฟาก็ราคาแบบหลายตังค์อยู่เหมือนกัน
หลายตังค์อะนะ
นะครับครับนี่เขียนอะไรฮะ
แต่นี้เขียนกรแมวฮะ
อ๋อกรแมว
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวนี้ไปทางกรแมวมีเขียนกรตอนจัดรายการด้วย
นี่ไงพี่บ้านมีแมวสามตัวเอ้ยมีแมวสามตัว
เริ่มต้นประโยคว่า
ตัวผู้ชอบตัวผู้ชอบนอน
ตัวเมีย
ตัวเมียชอบหนีแต่ตัวพี่ชอบหนูเออ
เอ้ ยน่ารักอ่ะ
น่ารำคาญอ่ะ
ตัวผู้ชอบนอนตัวเมียชอบหนีแต่ตัวพี่อะชอบหนูนะ
เออ เออ